สวัสดีเจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2567 ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 41,200 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 41,300 บาทต่อบาททองคำเงินบาทระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 36.118 ถึง 36.270 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ Gold Spot ช่วงระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 2,401.48 ถึง 2,415.82 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีนี้ หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อประจำเดือนมิถุนายนชะลอตัวลง อีกทั้งตลาดแรงงานสหรัฐส่อแววเผชิญกับภาวะชะลอตัวลงด้วยเช่นกัน อีกทั้งนักลงทุนมีการปรับเพิ่มคาดการณ์ต่อขนาดการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดจากเดิม 2 ครั้งเป็น 3 ครั้ง ล่าสุด CB Group นะคะบ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักกว่า 90% ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมเดือนกันยายน ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก 74% ในวันก่อนหน้า ขณะที่นักลงทุนจับตาการแถลงของนายเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ช่วงเวลาในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,400 ดอลลาร์และ 2,390 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,380 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,430 ดอลลาร์และ 2,440 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,450 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2567 อ้างอิงราคาของวันที่ 15 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 8 ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่ 8 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2567 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 41,200 บาท ขาย 41,300 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 40,462 บาท 4 สตางค์ ขาย 41,800 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมของวันที่ 15 นะคะ ราคาเป็นบวกไปที่ 150 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ